เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับ ปัจจุบันนะ โดยประมาณคือ 24 ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ จะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ โดยฐานเงินสมทบไม่เกิน 15,000 บาทนะ ปัจจุบันนะ สูงสุดไม่เกิน 15,000 นะครับ ถ้าจ่ายมากกว่า 180 เดือนมีการปรับเพิ่มด้วยนะ โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ทุก 12 เดือนจะได้เพิ่ม 1.5 นั่นเอง ตัวอย่างที่ 1 นะครับ ตัวอย่างแรก ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 50% 50% ของ 14,480 บาทนะครับ เท่ากับ 7,240 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 14,480 บาท เท่ากับ 6,154 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 14,480 บาทนะครับ เท่ากับ 5,068 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 14,480 บาท เท่ากับ 3,982 บาท เป็นเงินบำนาญที่เจ๊คุณตลอดชีวิตนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท นะครับ 20% ก็คูณได้เลยนะครับ 20% ของ 14,480 บาท เท่ากับ 2,896 บาท เป็นเงินบำนาญที่เจ๊คุณตลอดชีวิต เรามาดูตารางกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่คือตารางภาพรวมทั้งหมดนะครับ ในกรณีส่งประกันสังคมนะครับจำนวนปีเท่าไหร่ก็ได้บำนาญเท่านั้น โดยใช้จากฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,480 บาท 14,480 บาทมาจากอะไรนะครับ มาจากเดือนสุดท้ายนะมาจาก 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ โดยเอา 60 เดือนสุดท้ายมาบวกกันแล้วหารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าใครเงินเดือนนะครับเกิน 15,000 บาทมาตลอดนะครับ ก็ใช้ฐานเงินสมทบ 15,000 บาทได้เลย เป็นฐานเงินสมทบสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม